หลังจากที่ re-rank แล้วนะครับผมน้องๆอยู่ rank อะไรกันบ้างครับของลุงก็อยู่แพลตินัมสามนะครับผมก็รับของรางวัลกันซีซั่นนี้กะว่าจะดันแกรนด์มาสเตอร์สักครั้งหนึ่งนะฮะในชีวิตนะครับมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูชาวไกน่า FreeFire ทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ช่องที่รักจ๋าด้วย re-rank แล้วนะครับวันนี้ลุงจะดันแกรนด์ตอนนี้มีบัตรคูณสองอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับมาดูกันว่าลุงจะไหวหรือเปล่านะครับผมโอ้โห มายิงใครครับผมพันยาอย่างเดียวได้ kill ปุ๊บในลุงอยู่ในวงอย่างเดียวนะอยู่นอกหมอกอย่างเดียวนะฮะอยู่ในหมอกอย่างเดียวเลยลุงนี่สายดันหมอกอยู่แล้วนะฮะ ขึ้นแดงได้ก็เพราะว่าดันหมอกนี่แหละอืมลงตี้เมื่อไหร่เนี่ยลุงยิงคนไม่ค่อยได้นะครับเนื่องจากเราเล่นไม่เก่งเนาะ เราก็ต้องใช้ความสามารถอย่างอื่นนะครับผมมาทดแทนนะครับผมน้องๆก็สามารถใช้ได้นะ skill ที่ลุงใช้ก็จะมีทางด้านของคาเพล่าฟอร์ดนะครับแล้วก็แม็กซิมนะครับพันยาไวนะครับผม อ่าแล้วก็ทางด้านของเคนะครับตัวนี้โกงมากๆเลยนะครับผม อยู่ในหมอกอย่างเดียวนะครับผมได้หนึ่ง kill นี่คือ ได้หนึ่ง kill นี่คือหยุดเลยอยู่นอกวงเลยนะครับผมไม่ยิงใครเลยนะครับผมอยู่นอกวงก่อนเก็บแต้มอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าคูณสองเราต้องบวกเยอะ มีคูณสองนี่ดีนะครับผมว่าเพราะว่าจะบวกเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่เป็นเกมแรกของลุงเลยนะครับผมโซโล่ครับผมซีซั่นนี้แกนโซโล่มาดูกันนะฮะว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับผมเหลือห้าคนเล่นนอกวงนี่ต้องใจเย็นๆจริงๆนะครับน้องๆพยายามที่จะเอ่อ save แต้มให้ถึงที่สุดนะครับผมว่าโซโล่นะ มาดูกันนะว่าเกมนี้เกมแรกของลุงจะได้ที่เท่าไหร่ครับเอา damage ไว้ก่อนนะครับ วี เอส เอส นี่ครับผมดันสองนะครับผมนี่ตัวนี้ วี เอส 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 นะครับผมตอนนี้ผู้เล่นเหลืออยู่สี่คนนะมาดูลุงว่าจะไหวหรือเปล่า มีการบวกกันด้วยนะข้างล่างนะ ตอนนี้เหลือสี่คนแล้วครับผู้เล่นเหลือสี่คนแล้วลุงต้องเอาตัวนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าเราดักวงได้ครับผมติดกระทะ น้องๆสามารถดูไปได้นะคนที่เล่นไม่เก่งก็สามารถดูลุงได้นะครับผม นอกวงอย่างเดียวครับ <laughs> เล่นดักเอานะน้องนะ จังหวะนี้ลุงต้องเอาตัวนี้ครับต้องดักเอาตัวนี้ครับยังไงเขาก็ต้องเข้าวงนะครับ จังหวะนี้ วงก็จะเริ่มบีบแล้วครับผมบีบแล้วครับ เอาแล้วครับลุงเริ่มบีบแล้วมาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะเสร็จลุงหรือเปล่าลุงได้หนึ่งคิวแล้วนะยังไงก็บวกยิงลุงอีกโอ้โหเปิดโคโน่เอ้าเสียชีวิตตายวงเหลือสองคนลุงต้องพันยาครับโอ้โหวงแรงมากๆแต่ฟอร์ดกับทางด้านของโอ้โหคาเปล่าก็ช่วยได้เยอะนะ แล้วเขาดักลุงครับไม่ไหวแน่นอนเลยหืม อุ้ยเขาก็เจ็บครับเขาเจ็บเขาเจ็บตั้งว่าเป็นคนลุงก็เจ็บโอ้โหอยู่นอกวง ไม่น่าจะไหวครับเขาอยู่ในวงนะครับลุงโดนดักแต่ก็ไม่เป็นไรนะลุงคิดว่าลุงน่าจะบวกเยอะนะฮะเพราะเป็นเกมแรกของวันด้วยแล้วก็มีบัตรคูณสองด้วยนะครับผม น่าจะบวกเยอะพอสมควรนะ ไม่ไหวจริงๆโอ้โหวงแรงมากโอ้โห วงแรงมากเรียบร้อยครับไม่ไหวไม่เป็นไรครับ ที่สองน่าจะบวกเยอะนะครับผมที่สองน่าจะบวกเยอะอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะบวกเท่าไหร่ ปื๊ โอ้โห ร้อยยี่สิบสี่ ขึ้นแพลตินัม ไอ วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเกมแรกของลุงนะบวกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับรับของรางวัลไปเลยแล้วก็ ลุยกันต่อครับโซโล่ลุยกันต่อเลยนะครับผมเกมแรกที่สองนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะเป็นไปตามแผนนะครับผม ก็ดันเรื่อยๆครับลุงดันโซโล่เรื่อยๆนะก็จะมีน้องๆที่มาช่วยดันบ้างนะครับผมนี่ Diamond แล้วครับผมไปไวมาก Diamond ดันไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นตี้ค่อนข้างจะตึงนะครับลุงแล้วก็ไม่ไม่เหมาะกับเป็นตี้ด้วยเพราะว่า มันตึงมากๆเลยแล้วลุงเล่นแบบลุงยิงคนไม่ค่อยตายอ่ะก็ขอบคุณน้องๆทุกหลายๆคนนะครับที่มาช่วยดันนะครับผมทาง เอ็ม แอล Lucky หญิงปอปานะครับพี่เทน หลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่เกมเดียวนะครับผมเหลืออีกเกมเดียวเนี่ยเล่นดันกับตี้นี้ สามสี่ เกมครับเหลืออีกเกมเดียวลุงก็จะขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ไปดันกับทางด้านของพี่เทน พี่เทนอาสามาช่วยนะขอบคุณมากๆลุงก็ตายก่อนนะพี่เทนแบกนะครับเกมนี้พี่เทนแบกตอนนี้พี่เทนก็อยู่ทางด้านของแกรนด์มาสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนลุงตกแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยพี่เทนโดนโอ้โห คมมากครับพี่เทนตึงมากๆนะครับตอนนี้ก็อยู่แกรนด์มาสเตอร์อยู่เหมือนกันนะครับพี่เทนดันเมื่อคืนเนี้ยดันด้วยกันแต่เล่นเป็นทีมตึงครับมันตึงจริงๆครับเล่นเป็นทีมเพราะมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้ไม่ไหวเจอ วีเอสเอสนะครับผม
เวียนตรงไหนอีกอะ
ดูนะครับดูคนเหลือแค่นี้นะครับเดี๋ยวดูดูครับทีม
ตัวเดียวอะ เฮ้ย ปืนมึงแรงเกินไปเปล่า
ลบนะครับน้องๆนี่ขนาดคนเหลือแค่นี้นะฮะยังลบนะครับ Diamond ไอ วี ไม่ขึ้นนะครับโอ้โห เกือบจะท้อแล้วครับเกมสุดท้ายก็ได้ว่าแต่
เฮียลบ
ถ้าเกมนี้ไม่ไหวคงไม่เอาแล้ว
เกินพอพัก
เกมนี้ลบนะครับผมลุงต้องไปดันคนเดียวนะครับต้องไปดันคนเดียวอีกเกมหนึ่งครับผมแล้วก็ สำเร็จนะครับน้องๆเกมนี้ขึ้นนะครับผมบวกสามสิบกว่านะครับน้อง นี่ขึ้นมาแกรนด์มาสเตอร์นะครับผมครั้งแรกในชีวิตของลุงนะครับผมโอ้โห เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆเลยแต่ก็ถึงแม้จะใช้บัตรคูณสองก็ตามนะครับเพราะว่าเขาก็มีให้ใช้แหละเออแล้วก็เอามาใช้นะครับบัตรคูณสอง เหมาะสำหรับทางด้านของคนที่เล่นไม่เก่งนะครับสไตล์ของลุงนะฮะเล่นนอกวงนะครับผม เรียบร้อยนะครับแกรนด์มาสเตอร์ได้ที่สี่นะครับเกมนี้ครับได้ที่สี่ครับปัญญาอย่างเดียวเกมนี้เกือบไม่รอดนะโห โชคดีมากๆเลยที่อยู่ถึงอันดับสี่นะครับผมมาแล้วครับแกรนด์มาสเตอร์ครั้งแรกในชีวิตนะครับผมครั้งต่อไปคงไม่เอาแล้วครับโอ้โหเหนื่อยมากๆเลย ยอมใจนะครับยอมใจคนที่ขึ้นแกรนด์มาสเตอร์จริงๆนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยครับ ตีสองสิบหกนาทีนะครับผมโอ้โหเหนื่อยมากๆครับน้องๆเหนื่อยมากๆคนที่ขึ้นแกรนด์มาสเตอร์ สองพัน คนหรือว่าหนึ่งร้อยคนแรกนี่ต้องยอมรับเลยว่าเขาเก่งจริงๆนะ ต้องมีความอดทนสูงมากๆนะผมลุงก็คงไม่ดันแล้วล่ะพอละ ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ครั้งเดียว <laughs> ไม่ไหวแล้วครับน้องๆมันเหนื่อยมากๆเลยนะฮะสำหรับการดันแกรนด์มาสเตอร์ rank สูงสุดของประเทศนะครับผม ไปดู ได้อะไรมาบ้างได้พื้นหลังของ rank แดงซีซั่นนี้มานะครับผมได้ก็ได้เสื้อเสื้อเป็นชุดของผู้หญิงมั้งซีซั่นนี้นะฮะ นี้เป็นภาพพื้นหลังนะฮะ โหสุดๆครับน้องๆซีซั่นนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนท่าทางให้เหมาะสมกับอ่า Grandmaster ก่อนละกัน <laughs> แอคไปละกันนี่ต้องอย่างนี้ไนี่ต้องอย่างนี้ Grandmaster นะครับน้องๆโอ้โห อีกที่ไอ้แอคหน่อยละกันครั้งแรกคนไม่เคยขึ้นนะนะ <laughs> แอคอีกทีละกันอืม <laughs> พอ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 ปะ อ่านี่ฮะ Grandmaster ไปดูกันว่าลุงหมดบัตรคูณสองไปกี่ใบนะครับน้องๆนะ ไปนี่ครับ Grandmaster นะครับผมบัตรคูณสองเหลือร้อยสิบเจ็ดใบนะครับผมก็หมดไปยี่สิบสามใบนะครับสำหรับบัตรคูณสองของลุงเหลืออีกหนึ่งร้อยสิบสามใบคงจะนู่นแหละเอาไว้ตอนลุง stream นะมีเวลาเล่นจริงๆจังๆนะครับตอนนี้ลุงทำงานด้วยนะฮะ ไม่ไหวนะครับดันแบบนี้ทุกซีซั่นคงไม่ไหวนะครับตีสองยี่สิบนาทีนะครับผมโหกว่าจะสำเร็จลุล่วงนะครับผม โอ้เหนื่อยมากก็พี่เต๋านะครับเป็นโนหนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับผม พี่เต๋าของเราเต๋าเท่ากับโปร เอ็ม แอล ครับตอนนี้ เอ็ม แอล มี Grandmaster สองคนนะครับผมณขณะนี้นะครับผม เอ็ม แอล Grandmaster สองคนเต๋าเท่ากับโปรแล้วก็ เอ็ม แอล แกลลี่ลุงนั่นเองนะครับแล้วก็ภูมิภาคก็ติดหนึ่งในร้อยนะครับผมเมื่อคืน ไปนี่นะครับผม โคตรเท่ เก็บไว้เตือนความทรงจำนะครับว่าครั้งหนึ่งเราได้ขึ้น Grandmaster ถึงจะใช้บัตรคูณสองก็ตามนะครับผมถ้าไม่มีความอดทนลุงบอกว่าขึ้นยากมากๆนะครับต่อให้ใช้บัตรคูณสองก็ตาม แอคหน่อยละกัน ก็ ขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็มาแบกลุงนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ็ม แอล Lucky พี่เทนนะครับผมแล้วก็เด็กหญิงปอปาปาร์ตี้อื่นๆที่ลุงไม่ได้เอ่ยชื่อมานะครับลุงต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมลุงเล่นไม่เก่งอยู่แล้วนะครับแต่ลุงเป็นคนที่ใจเย็นนะครับผมสามารถเล่นนอกวงได้นะครับผมก็ขอให้น้องๆที่ซีซั่นนี้ยังไม่ขึ้นแดงนะครับขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับผม ลุงเชื่อว่านะครับผมความอดทนจะทำให้น้องๆ เก่งแล้วก็ขึ้นแดงได้สำเร็จนะครับผมรักทุกคนเลยหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผมซีซั่นหน้าลุงก็ไม่เอาแล้วนะครับผมเหนื่อยมากๆเลยโอเคครับขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ